ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรหารือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อเร่งแก้ปัญหาความไม่พอใจจากกรณีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมหลังจากปัญหาการเมืองนั้นกำลังสร้างผลกระทบต่อนักแสวงบุญตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ นายเจะอามิง โตะตาหยง สส.นราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรเรียกร้องให้สถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยพิจารณาประเด็นการขอประทับวีซ่าให้กับคนไทยมุสลิมที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์เนื่องจากความไม่พอใจรัฐบาลต่อกรณีการพิจารณาแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ตกเป็นจำเลยคดีการหายตัวไปของนายมูฮัมหมัดอันรูไวลีนักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียเพราะปัญหาการเมืองกำลังกระทบความรู้สึกของคนมุสลิมในประเทศไทย ทั้งนี้ยังเรียกร้องให้พลตำรวจโทสมคิดคืนตำแหน่งเพราะถือเป็นบุคคลเดียวที่จะช่วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในขณะนี้ได้โดยนายเจะอามิงยังขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในการประชุมพรรคช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะเพื่อขอให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเพราะอาจจะเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นเงื่อนไขให้ร้ายรัฐบาลได้ค่ะ